โอ้ยมาแต่เวียกใช้นี่
มาแต่
เก็บ
คน
กู้
แม่
ระเบิดโอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยริ้วมาเลยบาดนี้เนาะ
โดย
เห็นผู้บ่าวผู้แพ้มาตุ่มโฮมอยู่เฮือนซะเพื่อนลูกสาว ลูกสาวเรามานี่เอ้ยพอเรามาเราจะฮู้บ่ลูกสาวเราเป็นคนดังแล้วบาดนี้
เฮ็ดจะโดนแล้ว
อ๋อ โอ้ยกได้เฉย
ได้เสย
อ่า
หัดแบบนี้
เออเอายางหัดเอา
โดย
มัดไว้เหมือนเปิดเองบ่
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เปิดคลิปเปิดภาพออกมาอีก อีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากพาน้อง เอ่อ ไซ ไปหาเลือกเสื้อผ้าหน้าแพรแล้วก็ไปตลาด บ้านดงหรือว่าไปทางบ้านสะแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมาวันนี้ก็ พาพี่พาน้องมาเยี่ยมมายามเนาะถามข่าวทางด้านครอบครัวของน้องไซ เพราะว่ามื้อนั้นบาบุญก็ได้ถามแต่น้องน้องเองเนาะ ได้ถามแต่เจ้าตัวน้องเองยังบ่เคยถามทางแม่ตู้หรือว่า อ่าทางญาติพี่น้องทางครอบครัวเราเนาะ ว่าเรากินอยู่จังใดอยู่น้ำไผแน่เนาะ อ่าเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปถ่ายไปถามกับน้องไซ ใจกล้าหรือว่า น้องเป็นคน อ่ากล้าเว้ากล้าพูดกล้าแสดงออกพี่น้องเนาะอีกคนหนึ่งเนาะเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปหาไปชมกันได้อพี่น้องเด้อเนาะก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยทองบุญสารวันกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขสุขคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ปาบุญสารวันอีกพี่น้องนะ ไปหับไปชมนำกันน้องไซเจริญพี่น้องเอ้ย <laughs> ใช่พี่น้องอยู่บ่ไม่ก็สั้นใช่พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีน้องไซ เออน้องไซใจเกินร้อยไปจักนี่บ่ ฮะ
แม่แล้วใส่เลย
ใส่ใจเกินร้อยบ่
ใส่
อ่าสบายดีอีกคนหนึ่งเด้อ
ดี
เออพี่น้องเอ้ยน้องว่ายก็งาม เนาะ
โดย
คนก็งาม
โดย
ขออนุญาตติดไม้หน่อยเด้อ
โดย
อ่าโธ่ อืม อันนี้บ่เฮือนซานเจ้านะ
โดย
มามื้อนั้นบ่ได้ขึ้นเฮือนเจ้าเนาะ
โดย
มามื้อนี้ขึ้นเฮือนแล้วบาดนี้
โดย
บ่เป็นหยังที่นะบ่าวขึ้นมาเฮือนเนี่ย
บ่เป็นหยัง
บ่ยันว่าคลำ
บ่ครับ
<laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย โดยโดยป้าโธ่ทางนี้ทางแม่บ่นี่
โดย
เอ
อยากเบิ่งน้องเขาบ่พูด
อ เออน้องจะอยู่ในอยู่บ่
โดย
อ่าโดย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 พี่น้องเอ้ย ไปซะเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนพี่น้องเนาะเบิ่งน้องเราก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่ทางพี่
อืมใช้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  อื
ตักเสียหน่อย
ม อืมอุ้ยยังนี่
อยากกินยาว
บ่หักบ่
ยันหัก
ฮะมันหักบ่
ยันหักเออ
ขึ้น
ไปเบิ่งเฮือนแบบนี้ลูกเอ้ย
พี่บ่ โอ้พี่น้องครับตัวอย่างมันหักแท้นี่
คนหักก็มีเฮือนนี้
อันนี้ก็หักแล้วค่อยตกเทื่อหนึ่งเหมือนหันค่อยให้อันนี้
ใช่ นี่บ่
โดย
ตกเท่านึงนะ
โดย
โอ
ได้ก็มีคนตก้
ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เหยียบแอดลงเมื่อกี้นี่ เอ้ยอันนี้บ่น้องนะ
โดย
อืมผู้ชายผู้หญิงนี่
คือบ่ค่อยบ่ผู้หญิง
ผู้หญิงบ่
โดย
เออคือกันเลยนี่ คือกันน้องไส้เลยนี่
บ่คือ
จมูกโด่งคือกันเลย
เอาคือพ่อ
คือพ่อบ่
โดย
เจ้าบ่ได้คือพ่อบ่ซะ
บ่
ฮะ
บ่
จะคือไผซะ
ค่อยคือคนงาม
คือคนงาม
ตามอันอันกี่มันหักอะไรอ่ะ
<laughs> คือแม่เนาะ
มันนั่นได้เองเลย
อืมพี่น้องเอ้ยเออเออเออ
มันนั่นได้เป็นไร เฮ
อืม้
ยตามอันเออ
อ้ายหอมน้อง ปากกินเพชรไปยักไปหอมน้อง
บ่ได้กิน
เออ จักเดือนละนี่
บ่ฮอดเดือน
บ่
บัวไหนเอ้ย
หากะสาวซอซี่มือ
หากะสักสี่มื้อหนึง
โดยซอซี่มือมื้อนี้
เออ อื
ไป
ม
เออเอออ่าอ่า
เออ เออ
เด้อออกเด้อ
<laughs> โดยโดยโดย
เอาแล้วเลีย
เออ
เลีย
เออให้เพิ่นอยู่นอกก่อนก็ได้อย่ามันเสียงโฮเซลเนาะ
เออ
เออ
ไอ้เอาให้
ลานบ่นี่
ฮะ
อืมเอาเอาซะเออให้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 เพิ่นนอนก่อนซะเอา
เขามาลินอยู่นี่ แขก
เออ
เราไปอยากนอนเบิ่งเบิ่งแล้วเบิ่งจ้าเนี่ย
บ่ บ่
เบิ่งไพ่บ่ไพ่บ่
เราบ่เคยเห็นเนาะ เออพี่จะมานั่งน้ำเมตู้อีมา
ไพ่จะไม่เจ็บ
เออ เออนั่งน้ำกันนั่งกลางนี่ก็ได้จะนั่งกลางนี่
แม่ยังสิกินข้าว
บ่ให้แม่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่
อืม
เออพี่น้องเลย อืมอืม พี่พี่มานั่งน้ำแม่ก่อนก็ได้ลูกละ
นะเออนะ
อ่านั่งใกล้กันเด้อ
ใครนั่งทางนี้
เออนั่งใกล้กันเออมันมันเหลื่อมเนาะ
ใครนั่ง
แสงสว่างมันส่องแน่พี่น้องเลยเนาะ
อันนั้น
ทางหน้าทางอายะเนาะ
โดย
โดย
สบายดีเด้ออายะเด้อ
โดยโดย
สบายดี
ขอบใจ
เออขอบใจ
ขอบ ไปดี
<laughs> เออ
ขอบใจอันนะยะ
กี่เอออันนั้นก็ดอก
อืม โดยโดยอันนี้ทางแม่
โดยสวัสดี
แม่น้อง ไส้ แม่น้องไส้นี่คือยังสาวแท้สะ
แม่ผู้ที่สอง
แม่ผู้ที่สอง
แม่ใหม่โดย
แม่ใหม่
แม่ใหญ่มันตายแล้วแม่สุดตอง
เออ
อันดักเจออันรออัน
เออ
ฮู้แล้วเนาะ
โดยฮู้แล้ว เออ เฮ็ดจังไดเจ้าอยู่คือว่าอยู่โรงพยาบาลพุ่นบ่
โดย
เออคือมาอยู่พี่ได้เนาะ
มาเฮ็ดงาน
มาเฮ็ดงาน
โดย
แล้วก็มาพ้อกับ
กับ
พ่อน้องไส้
โดย
พ่อน้องไส้ก็ตกหลุมรักเลยบัดนี้ เออ
ลงรักแต่แรกที่เจอเลย
เออตกหลุมรักแม่น้องไส้เลยบัดนี้ชื่ออะไรเจ้า
ดาว
น้องดาว
โดย
อายุจักปีของเราน้องเนาะ
สาวปี
เอาสาวปี
โดย
โอ้ห่างน้องไส้ น้องไซจักปีสิบสิบเอ็ดบ่ห่างเก้าปีเนาะอ่าสับเอื้อยกับน้องเลยได้นี่
อืม
อืม
<laughs>
จะมากันเสมอกัน <laughs> ปีหน้าก็เสมอกัน
อ่า อืมใหญ่ไว้ซ้ำน้องไซพี่น้องแต่งตัวนี่แฮงคือผู้สาวซ้ำบัดนี้เนาะอ่าปีหน้ามานี่บ่เห็นกันปีหนึ่งจักลงน้องไซไปแล้วนี่
โดย <laughs>
พี่น้องเอ้ยเนาะอายะเนาะ
ยืม
โดย
ทางอายะเด้อซะอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
ยืม
เจ้าสบาย
อืม
เจ้าสบายดีด้วยบ๊ายบาย
อ่า
<laughs>
อืมขนาดนะ
เอาโดยนะ
ทางอายะกับอายะก็งามกันเนาะอายะกันเนาะ
ไปปู โอ้งามก็เท่าแล้ว
อ่า
<laughs>
อ่า
<laughs> ต่อคนเท่าแล้ว
อืม อืม
เบิ่งเชื่อลมนี่ก็ขาดขาดนี่
อ่า
เราอยากได้เสื้อให้แม่เฒ่าครับนี่เราบ่มีเสื้อ
ทั้ง อืม เรามีเสียกันหนาว
เลย
อืม
อืมทั้งพ่อเฒ่าด้วยซะ
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าอันนั้นเราไป
บ่
ไปหากิน
ไปหากิน
หากิน
อ่าหากิน อืมตื่นแล้ว
เล่นผู้เดียว
เห็นผู้เดียวแล้ว
เลย
อ่า โอ้ยนะพ่อเจ้าน่ะยังบ่ได้มาเนาะ
เลย
ประมาณสี่ห้าโมงจะไหนมา
โอ้มามื้อนี้บ่
โดย
เลย
เอ๊ะจะได้เห็นหน้าผัวแล้วนะ
อย่างนี้
อืม
<laughs> จะได้เห็นหน้าพ่อแล้ววันนี้
มื้ออื่นคันไอ้ไม้เฮ็ดพอกับมื้ออื่น
อืม ลูกสาวเรามานี่เอ้ยพ่อเรามาเราจะฮู้บ่ลูกสาวเราเป็นคนดังแล้วบัดนี้
อืม
เออ
พ่อเพิ่นก็เบิ่งตลอดแหละ
พ่อเพิ่นก็เบิ่งบ่
โดย
เออ อืมอืมอืม อีแล้วว่าอยู่ไกลก็มีคนถ่ายคลิปให้ลูกให้พ่อเบิ่งเนาะ
เลย
เออพี่น้องเอ้ย อืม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 
บ่
ถ้ามัน
บ่แม่บ่อายะ อายะนี่ชื่อได้ใด
ระเบ้อ
อายะระเบิด
ระเบ้อเบอร์เบอร์
ระเบ้อ
ชื่อคอยในระเบ้อ
ระเปอ
เบอร์ เบอร์
ซื้อลาวหั่นอายะอายะแล่
อายาแล่
โดยนะโดยยะแล่แม่ละตั้งแต่กันมึงอายุ
อายาแล่เนาะ
แม่เฒ่าเฮาบ่ฮู้เรื่อง
เออ เราเว้าภาษาลาวบ่เก่งคือเจ้าเนาะ
โดย
บ่เก่งเออ
อืม
ค่อยเฮียนค่อยเป็น
อันนี้มันชื่อมันเป็นแล้ว
อืม บ่บ่อายะน้อง ไอ้ไส้นี่เก่งบ่
เก่ง
เก่งหยังแน่ เรียนก็เก่งบ่
เก่งไง เบิ่งนี่มันใช้กระลับแล้วไปอยู่ป่าเพิ่นแล้ว
โอ
ไป้หากินตลอดคุมือเห็นบ่ได้เห็นเราจึงหน่อยไปไปสะป้าจึงหน่อยไปไปหาปู
มาเอากระลับอยู่นี่
ไผ
ไปแล้ว
น้องค่อย
เจ้านะ
น้อง
น้องเจ้านะเจ้าบ่ได้ไปบ่ซะ
โดย บ่
เออ
และยังบ่เรียนนั่งเบิ่งนี่
บ่ได้ไปนำลาวเราไปนำหมู่เรา
เออ
ได้แล้วก็ปั้นกัน
เออเจ้าน่ะไปเรียนเนาะ
โดย เราก็ไปเฮียน
อืม อืม
อันนี้จะมาเรียนยังไง
มื้อนี้ มื้อนี้เราคัดเฮียน
อืม เจ้าบ่ได้เป็นคนขี้คร้านติ
บ่
นี่ก็หากินตลอด
เออ
หาซ่อนปลาหาหน่อไม้มาแกง
อืม โดย อืมเจ้าก็เว้าภาษาลาวก็เป็นบ่ ภาษาภาษาไอ้ลาวเทิงนี่
บ่เป็น
เข้าใจแต่เว้าบ่เป็นจ้ะเขาเว้าแต่เขาเข้าใจอยู่
เออ
อันดังเท่มาอันดังไหล
ไปว่าหยัง
เราเว้าค่อยฮู้แต่เว้าบ่เป็น
<laughs> เออ ฟังฮู้เรื่องอยู่เนาะ ฮู้เรื่องทุกคำเลยบ่
คู่
บ่บางคำก็บ่เข้าใจบางคำก็เข้าใจ
เออ
บอกเข้าใจกับทามเฮา
เออ ขอเฮียนไปเนาะ
โดย
อืมบัดเจ้าเว้าภาษาหลวงพระบางได้จ้ะ
ภาษาข้อย ได้อยู่
ลองเว้าเบิ่งอะ
เว้าแนวใด
เว้าแนวใดก็ได้เว้าว่า
กินข้าวกินน้ำมันแล้วอืม
อ่า
กินข้าวก็เบอร์มา
เบอร์มา
โดย
เบอะมากินน้ำเอิกอม
เอือกอม
เอิกอม
อ๋อเบอร์มาเอือกอม
โดย
หิวข้าวจุมา
จุมา
โดย
จุมาเอือกอม อ่า
จะฮู้บอกโอรักบาแปลว่าใด
โอราบา
โอรักบาแปลว่าใด
โอรักบา
โดย
บ่จักละ
คอยหักเจ้า
ภาษาหยัง
ภาษาคนคุมุ
ภาษาคนขมุ
โดย
จ้าแม่นี่พี่
ภาษาแม่
โดย
เออ
พอลาวบ่ฮู้ซ้ำลาวซ้ำภาษาข้อย
บ่ เก่งเนาะน้องชายเนาะฉลาดเนาะ
โดย
เออ
ไอ้ดาว
อืม
ด้านไหนงวย
จ้าเด้อ
งวย
โดยเด้อ
ฮะ
งวยบ่แม่นจ่าจ่ากับแบบเนี้ย
งวยเด้อ
จ้ากินข้าว
นี่งวย
<laughs> งวยเด้อเนาะ
โดย
เออ
จ่ากับงั้นนี่มันงวยซื่อแบบนี้
อืม อืม งวยเด้อ
โดย
จ้าโดยเนาะ
โดย
อ่าอ่าพี่น้องเอ้ย
จ้างกันไม่ดาว
อ่า
ดาวตั้งรถเลยบ้าง
เออ
นำมารถนะ
อืมจักปีแล้วมาอยู่นี่เจ้า
สองปีปีนี้เลย
สองปีปีนี้
โดย
อืม แบบคบหากับพ่อเพิ่นนี่ดนแล้วบ่ จังมาเอากัน
ดนแล้ว
เออไปพ้อกันอยู่ไสโรงงานบ่
อยู่เฮ็ดงานจีนอยู่นี่เฮ็ดไม้วิก
อ๋อ
งานไม้วิกโดย
เฮ็ดไม้บิ๊ก เจ้าคือมาอยู่ไกลแท้
บ่มีงานแถวพุ่น
เออ
เฮ็ดงานอยู่พี่
เออมาหางานอยู่พี่
ทุกข์ยากอยู่พูด
ทุกข์ยาก
ทุกข์ยากคือกันเนาะ
โดยพ่อแม่บ่มีแล้วก็มาอยู่พี่เลย พ่อแม่ก็เสียปะเบิดแล้ว
อืม อืมอืม อืมก็เลยมาเป็นแม่เลี้ยง น้องไส้บ่
เรียกอะไร
โดย
เออ น้องไส้แม่เจ้างามบ่
นะ
เออ
หลาย
เออ เจ้าก็ฮ้องแล้วแม่บ่
โดย
อืม
แม่
อืม พอเพิ่นก็เป็นเมียของพ่อเจ้าก็ฮ้องแม่เนาะ
โดย
เออ ฮักแพงกันนั่นแหละพี่น้องมีหยังก็ช่วยเหลือกันเนาะ
ไกลแน่
อืม ออกไข่จักมื้อแหละ
ดนแล้วข้อยอยู่แต่ เจ็ดมื้อ
อืมการผ่านมาสองอาทิตย์กว่าแล้วเนาะ
โดย
สองอาทิตย์กว่าแล้วพี่น้องเอ้ย อืมอืมอืม ก็คืออยู่นำกันนี่เบิดเลยบ่บ่ได้แยกเรือนบ่
บ่
อืม
ข้อยนอนอยู่นี่
จะนอนอยู่นี่
โดย
อืมบ่ได้ไปนอนเรือนใหญ่บ่จ้ะ
บ่
คลำบ่
บ่ได้คลำ
อ๋อ
หลายคนนอนบ่
เออละ
ลูกแม่ พ่อแล้วก็
บางเทื่อใครก็นอนอยู่นี่นั่นก็แม่
เอื้อยผู้หนึ่ง
อืม
พ่อเขาไปนอนนำ
อืม เออโดยๆนอนเป็นหมู่แม่เนาะ
เหนื่อย
นอนเป็นหมู่น้อง เออพี่น้องเอ้ย
ยังงอนอยู่กับน้องแต่ยันคอยทับดาว
<laughs> ยามทับน้องแล้วเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย อ้ายเจ้า มาแต่ซื้อชุดนักเรียนเมื่อกี้เนาะ
โดย
อ่าถูกใจอยู่บ่
ใจ
อืมขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นละบ่
ใจแล้ว
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องว่าแนะนำสิพาทางบาบุญนี่ไปบ้านใดเกาะจะว่านะ
บ้านอาลาง
บ้านอาลาง เข้าไปในบ่
โดยสิไปบ่
มื้อหน้าก่อนก็ได้เนาะมื้อนี้มันค่ำแล้ว
มื้อนี้กันมื้อนี้สิไปบ่เพื่อนลูกมานั้น
เพิ่นลุงจะบ่
โดย
อยู่ไกลบ่
บ่ได้ไกลนี่
นี่อยู่ผ่านหานี่
บ้านอะไรนี่บ่
โดย
เออ
ย่างสิไงก็ฮอด
อืมเดี๋ยวจักหน่อยจังพาทางเบาเชียงไปเนาะเพราะว่าเบาเชียงเพิ่นมีข้าว
โดย
มีถุงยังชีพ
โดย
เพิ่นก็
ลาวบ่มีข้าวพอดีเลย
บ่
โดย
ลุงเจ้าเองนี่บ่ ลุงแท้ๆนี่
บ่แม่น แบบ
น้องคอยนี่
น้อง
น้าบ่าว
เออ
อืม
เปล่า
บ่แม่นเด้เนาะ
น้องคอยนี่
พอพอ อ่าสิเอิ้นแนวใด คือพ่อน้องชายนี่เอิ้นเอิ้นน้าบ่าวเนาะน้องเจ้าเนาะ ให้น้องชายต้องเอิ้นหยังเนาะ
แม่นแหละ
พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าบ่
อันนี้
อืม อ่าพ่อเฒ่า อืมอืมอืม อืมพี่น้องเอ้ย อ๋อนี่ก็อิหยังเอ๊ะเอ็นี่เนาะ เพดานบ่นี่
<laughs> โดยเพดาน
เจียว
ฮะ
เจียว
เจี้ย
เออ
ก็เฮ็ดเป็นเพดานยานฝนตกได้มันหัว
<laughs> เอ
เฮ็ด
อพี่น้อง
คันฝนตกมันตกมันหัวน้อย
เพดาน นี่ก็เจียวแล้ว
อืม
ยามแดด
เห็น คันเฮาบ่ได้บ่ได้หันเห็นบนมันหัวหัน
อ่า
นี่
อ่า
นะว่า
แม่นแหละ อ่า
คันบ่ใส่นี่นอนบ่ได้เลย
อืมอืม
ตอนฝนตก
อืม อยู่ในกับหัวกันบ่
โดย
อืมพาน้าบ่าวไปเบิ่งได้บ่
เมียนเครื่องก่อน
เมียนเครื่องก่อน
โดย
มันหกบ่
โดย
เด็กน้อยลิน
ยังนึก
เล็กน้อยลิ
อืมกินหยังอันนี้เอื้อยไอ้น้อง
นี่ อาหารบ่มี
อืม
กินของลูกไปซื้อเมื่อเมื่อกี้นี่
อืมอ๋อน้องใส่ซื้ออัวมากิน
บ่มีอาหาร
โดย
อืมกินเนาะ จะหน่อยมีก็จะหน่อยก็มีแล้วอาหารจะหน่อย
เอ้
สามีก็มาแล้ว จะหน่อยพอ น้องยังซื้อพันนี่
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
เอ้ายังบ่ได้ตั้งชื่ออยู่
โดย
คืออายะคือบ่ตั้งให้
จ้ะ ยังบ่ตั้ง
จัก
ยังน้อย
อ่า ยังน้อยอยู่
เออ
พอตั้งชื่อแล้วออกไพ่กับซาวกว่ามื้อล่ะ
ใหญ่กี่ตั้งนี่ยังน้อยตั้ง
อ่า
บ่รู้จักสิตั้งชื่อแนวใด
มีมีคิดไว้แล้วบ่
ได้นางน้อย
คิดไว้แล้วบ่จะตั้งชื่อแนวใด
น้อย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 เออ
คิดยังบ่ออกจักสิตั้งแบบใด
อ่า
ให้ เอฟ ซี เขาตั้งให้
ให้พี่ตั้งให้
โดย
โอ้ยชื่อว่าไดเนาะผู้ชายบ่
ผู้หญิง
ผู้หญิง
โดย
น้องไซ อ่าน้องไซ แล้วก็น้อง น้องมีบ่
ไป
น้องมีไซ น้องมีอ่าน้องไซน้องมี
เฮ้ย
เออ
มีโชคมีบุญ
ตังเยอะ
น้องมีโชคน้องมีบุญเออโอ้
เลย
เกือบหัก
นี่
อืมโธ่พี่น้องเลย อันนี้บ่เฮือนอันนี้ก็เพดานคือกัน
โดยเพดานหมด
อ่า
เดียว
อืมพี่น้องเลยพี่เนาะ อ่าเฮ็ดเพดาน โอ้ที่นอนไผนี่
สีนอนแม่เท้า
ที่นอน
ค่อย
ที่นอนไม่เท่ากับเจ้าบ่ได้ซื้อให้
พ่อ
พอซื้อให้
โดย
เออ อ่าโธ่ตู้เราก็ผุพังหมดแล้วพี่น้องเลยเนาะ
โดย
อ๋อใส่คุ้มค่าเลยตู้กับพี่น้องเลยเนาะ
โดย
อ่าบ่น้องชัย อ่าโธ่ เออเออเออ อ๋อจักปีเหรือเฮือนหลังที่จะหลายปีแล้วเนาะ
ทำแม่เท้าหัดหลัก
อืมจักหน่อยจะไปถามแล้วเนาะ
ไป
อืม อืมอืมอืม พี่โทรทัศน์กะ รุ่นจะข้าวตั้งกี่แล้วนี่เนาะโซนี่
เพแต่ก่อน
อืม
เห็น นี่เพแต่โดนแล้ว
อ๋อ โอ้ยกได้เฉย
ได้เสย
อืม
เพแล้ว
อืม เทแล้ว ใส่งานมาได้ตู้เย็นก็ใส่ได้บ่
ได้อยู่
อ้าตู้เย็นเราก็จนเปื่อยข้างลุ่มพี่น้องเอ้ย
ตู้เย็นอันนั้น ตู้เย็นเขาเขาสิทิมแล้วแต่พอคอยแป้งพอคอยหู้
อ๋อ
นี่ต้นคอยจับขยันมันสับเลยนี่
เออมันช็อตบ่
ใส่ยาก
เอาใส่ยางเอา
มียางใส่ไม่ได้
ใช้ใช้แบบไรฮะ
นี่ยาง
เฮ็ดเฮ็ดเบิ่งฮะ เออเอายางหัดเอา
เห็น โดย
อ่า
ยางอ่ะ หันแบบนี้
เออเอายางหัดเอา
โดย
<laughs> มัดไว้เหมือนเปิดเองบ่
โดย
เออถ้าว่าบ่มัดนี่มันเปิดเองได้เนาะตู้เย็นเนาะ
โดย
โอ้ อืมอืมอืม
เปิดเองได้
อืม
เอา
เรียบร้อยบัดนี้เนาะ
โดย
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ยห้องไผซะนี่
นี่
อืม
ห้องห้องเอาไว้เครื่อง
ห้องไว้เครื่อง
โดย
เออ ที่ทางระเบียงกะ เนาะ
โดยนี่เพิ่ง
อ๋อโธ่
เอา เอา
ระเบียงเรากับพี่น้องเอ้ยพี่ วันอะไรครบเป็ดอยู่นี่เนาะวันเนาะ
โดย
เป็ดไปใช้บ่อะไรไปหากินบ่ อืม พี่พี่น้องเอ้ยเนาะทางนี่กะ อ่าคันใดเล่ากับพี่น้องเอ้ย
ระวังตกเด้อลงเด้อ
เนาะ
ตกเด้อ
ย่านตกซ้ำเนาะเงื้องกังเดิงอยู่จะพูดจนทอน อ่า
ไปเฮือนหานี่วัดแล้วนี่
ฮะ
มันไปวัดแล้ว
ไปบ่แล้วเนาะ
นี่ไทยวัดแล้ว
อืม
นี่ นี่
สี่กระดูกกระเดอยู่เนาะ <laughs> อืมดึงเขา อืม อึบอึบ เอาบ่ได้ดอกมันค่ากระปูตะปูมัน อืม อืม เรียบร้อยแล้ว <laughs> อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็แม่นเพื่อนน้องไส้พี่น้องเอ้ยเนาะมีคนเคยเข้ามานี่คือไอ้คือนาบ่าวอยู่บ่
มี
โอ
พอ้มัน
พอมัน
เลย
ห่วยตัว
เบิ่งเขาว่าดีไซน์หันเด้
ฮะ
เบิ่งเขาว่าดีไซน์เด้
ไผใส่
เขาว่าเอาคำว่าดีไซน์แก๊สนี่กับมันหัว
เออนี่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ยครับบ่ใส่กับมันหัวเนาะ
เลย
อืมพอได้แก้พอได้ทุเลาแน่ อืม พอมันเพิ่นอยู่ฝั่งไทยบ่
เลย
เออเพิ่นมาดุอยู่บ่
ไทยอีสาน
ไทยอีสาน อืม พอมันนี่คือเพิ่นเพิ่นเป็น YouTube บ่
เลย
อืม อืมอืมอืม หนาวแล้วเนาะ อืมต้มน้ำร้อนบัดนี้
อ๋อ
ฮะ
แม่ ให้อุ่นเลย บ่ข้าวบ่
Đào ơn phê.
สินึ่งข้าวบ่
ฮอกก็มาใช่ไหมคะ
อืม นึ่งเป็นอยู่บ่เจ้าข้าว
ให้บ่บ่เป็ด
<laughs>
Đó à tiền mà
อืม
đâu.
อย่าประมาทคอยหนึ่งตลอด
บ่ อืม
ไป
ไปนึ่งข้าวบ่
จังไรก้อนหนึ่งเมื่อแต่ เพื่อนลุง
Có đào ơn phê.
อืม
ถ้าเขาเปื่อยๆก่อนจังไรก่อน
อืม ยังบ่
ข้าก็เข้ามา
อ๋อยังบ่ได้ อ่ามาดนเนาะ
เลย
อืมพี่น้องเอ้ยโอ้ยว่าสิเห็นน้องใส่นึ่งข้าวให้เบิ่งซะดอกเนาะ อ่ายันว่าขี้โม้ซื่อ
เมื่อจังไรก่อน
ๆอ่า
จังไรก่อนใครว่าได้ขี้โมดอกให้เบิ่ง
โอ้อยากถ่าเบิ่งเด้พี่น้องเอ้ย
เออทาเบิ่งก่อนไปสภาไปเรียนลุงไปบ่
อ่า ไปเฮ็ดลุงบ่โอเคซั่นเดี๋ยว อ่าคลิปหน้าจังไปเนาะคลิปนี้เดี๋ยว อ่าจบเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปหน้าเดี๋ยวให้ทางน้องไซพาไปเฮือน อ่าพี่น้องเนาะที่เพิ่นบ่มีข้าวกินบ่
มีไปเรียนลุงไปบ่ เรียนลุงอยู่นี่
ไปบ่
ไปใกล้อยู่นี่
อืม บ่ ไปบอกบ่เสียงก่อนแหละ เดี๋ยวบ่บ่เสียงมีข้าวได้บ่บุญบ่มีข้าว
เลย
อ่าพาบุญไปก็บ่มีข้าวให้เล่าซื่อแหล้ว อ่า พี่น้องเอ้ย น้องไซ ภาษาเนาะน้องน้องไซเอ้ยเดี๋ยวทางว่าบุญขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเนาะ
โดย
เดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ
โดย
อ่าขอบคุณทาง เอฟ ซี แน่ที่คอยติดตามเจ้าทางแพงเจ้าเด้อ
โดย โดย
ขอบใจเพิ่นเด้อ
ใจ โดย
ขอบใจหลายเด้อป้าลุง
ขอบใจหลายๆเด้อป้าลุง
นบดีนบมือดีลุงมือ
ขอบใจหลายๆป้าดุก
เออที่คอยติดตามน้องไส้
ที่คอยติดตามน้องไส้
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
หาอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
<laughs> โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายเออโอเคพี่น้องเลยเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้กับมาหาทางน้องไส้เพิ่นอ่าสัมภาษณ์อยู่ในครอบครัวเพิ่นเพิ่นก็เป็นตาหักเป็นตาแพงได้พี่น้องน้องไส้เพิ่นก็ได้เนาะอ่าเป็นคน หนึ่งข่าวบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
เป็ด
<laughs> เป็นว่าจ้ะโอ้ยอยากเห็นน้องไส้หนึ่งข่าวเด้จากมือก่อนพี่น้องเนาะอยากกลับมาแต่เฮือน
เอากันจังหน่อยก่อน
จักหน้อยก่อนเนาะ
โดย
มาแต่เฮือนลุงก่อนเนาะ
โดย
อืมไปจ้ะคอยว่ากันพี่น้องคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีบัดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
จังหน่อย โดย
ผิดพลาดประการใดกลับขอโทษขออภัยนะน้องไส้เนาะ
โดย
โอ้ยสบายดี
ไปดี
โอ้ย
ฝากกดติดตามเอาไว้นะคะคุณปาลุงที่อยากจะดูหนู
เฮ้ยพี่น้องไงนะ <laughs> ไปพี่น้อง อ๋อโชว์ครั้งแรกได้นี่ อ๋อสบายดีสบายดี โอ้ห่วย
ก็มาแต่เวียก
พ่อก็ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เนาะ
แม่น
โอ้ยมาแต่เวียกใช้นี่
มาแต่
เก็บ
คน
กู้
แม่น
ระเบิดโอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยริ้วมาเลยบาดนี้เนาะ
โดย
เห็นผู้บ่าวผู้แพ้เมาตุ่มโฮมอยู่เฮือนซะเพื่อนลูกสาว <laughs> อ่าอ่าอ่าพี่น้องเอ้ยพูดละ กำลังอันนี้เนาะลูกสาวเจ้า ดังแล้วลูกสาวเจ้าบัดนี้นะ อ่า เอ้ยพี่น้องพ่อของน้อง อ่า
เอ้ยเย่ตัง